สวัสดีค่ะทุกคนพามาชมคะน้านะคะสวยวันสวยคืน สวยวันสวยคืนคะน้าเรา ต้นสูงใหญ่ พอใจมากนะคะสำหรับหนาวนี้ พอใจกับคะน้าเรา อันนี้ ก็สวยงามนะคะกรีนสลัด นี่ให้ดูคะน้าวันนี้ คะน้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ คะน้าเรา สุดยอดเรารอรอให้กอเขาใหญ่เนาะให้ไม่ใช่กอสิให้ลำต้นเขาใหญ่ๆเนาะ ให้ลำต้นเขาอวบๆเราถึงจะกินนะคะ อันนี้ยังเป็นเบบีอยู่เลย ดูคะน้าเรานะคะสุดยอด สุดยอดคะน้าปีนี้ เต็มกรีนเฮาส์เลย นี่ ปีนี้นะคะ คะน้าเราสุดยอดสุดยอดภูมิใจกับตัวเองที่ปลูก หน้าหนาวนะคะเขาก็จะมีราหน่อยอันนี้ต้องคอยมาดูเนาะ รดน้ำเลยไปตากฝนแล้วก็หายนะคะ ตากฝนแล้วก็หาย ถ้าอยู่ในกรีนเฮาส์จะชอบเป็นราเพราะถ้าอากาศหนาวเขาปรับสภาพไม่ทันราจะขึ้นราราหน้าหนาวเนี่ยไม่รู้ชื่อเขารู้ไม่รู้เขาชื่อ ราอะไรแต่จะขึ้นตอนที่ช่วงหนาวจัดๆนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายให้ดูนี่หยดหิมะ หยดน้ำนะคะสวยงาม หยดน้ำที่เกาะในใบแต่ละใบสวยงามนะคะ ใครเห็นหยดน้ำบ้าง ให้ดู ไปใกล้ๆแล้วไม่โฟกัส ออกมาก่อน เข้าไปอีกครั้งสิเห็นหยดน้ำไหมคะ น้ำอันเนี้ยอยากให้ดูอันนี้ สวย โห โฟกัสหน่อยสิ นี่สวยงามนะคะ เดี๋ยวโตสักพักหนึ่งเนี่ย ใบเต็มกรีนเฮาส์เลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ